พี่แพ้พี่เอาสูตรมาให้ผมนะ
โอเคครับ ไม่
พี่เอาดู
ว่าเอาตรงเอาถูกหาอะไรล่ะโหมดนี้ไม่มีเกลือเว้ยโหมดนี้ไม่มีเกลือครับพี่บอกเลย
โอ้พี่ก็รู้ผมนะราคาเกลือพี่ก็รู้พี่รอดูเลยแม่ง
ไม่เกลือไม่มีเกลือโหมดนี้ไม่มีเกลือกดยังอ่ะกดกันยังครับเฮ้ยอย่าลืมกดนะซันโวน้องมายังอ่ะอุ้ยกดวิสุดท้าย
ใครไม่กดว่ากูจับตอกนะไอ้เหี้ยใครไม่กดอะกูจับตอกเลยกูจับแทง เลย
โอ้เป็นอะไรวะ <laughs> แม่ง <laughs>
ไอ้จันบูมันรู้แล้วพี่กิต
เอออย่าทำให้น้องขำน้องหายใจ <laughs> น้องหายใจไม่ค่อยได้นี่แม่งเป็นยังไงวะ นี่ โก้เล่นไม่เป็นใช่ไหมพี่จะบอกว่าโก้แพ้ <laughs> แพ้แน่จริง
โอ้พูดแบบนี้หันตูดมา
เรื่องจริงเรื่องจริงเอาจริงๆเองเล่นไม่เป็นอ่ะเองแพ้นะเว้ยจริง
พี่รอดูพี่จะรู้พี่รอดูผมเล่นพี่แน่
ๆอ่าได้ครับอันนี้ตอนนี้
พี่ดูถูกผม
โอเคอันนี้ค้นหมดเลยนะครับเนี่ยไม่มีบอทเลยนะขี้แตกแน่
ผมรู้ว่าไม่มีบอท
เรียบร้อยเอา
ผมรู้แม่งกูต่อย
ก็
แล้วแม่งใครทำให้ผมหัวร้อนนะ
เอาแล้วไม่วางตัวแล้วไม่ซื้อตัวแล้วโก้
แม่งผมรู้นะ อะไร
เอา แล้วโก้ไม่ซื้อตัว
มันซื้อตรงไหน มันซื้อตรงไหนล่ะ ไอ้เหี้ย ซื้อแม่งมาหมดเลยไอ้สัตว์ไม่สนแล้ว
ช่วยกูด้วย
เอาพี่กิตผมกลับไปดูตัวผมไงอ่ะ เอากูกลับมาดูตัวกูได้ไอ้สัตว์หมาที่แม่ง
โอ้ยช่วยด้วย
ไอ้สัตว์กูจะเอาแทงโอ้ยเอายีลิกูดีอ่ะ แทงกู ว้า แหว กูไม่ยอม
โก้แพ้โก้แพ้แน่นอนอ๋อ
มึงเป็นควยอะไรเนี่ยแม่งลูกนอแต่นี้
โอเค
นี่ดู
ได้ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่เห็นอยู่
ดูนี่ดูนี่
โอเค
ไอ้สัตว์กูเจอกับไอ้ธนูกู เล่นยังไงอะมันเล่นยังไงไม่รู้ออกเครื่องด้วยไอ้สัตว์พี่กิตแม่งผมไม่รู้ออกเครื่องเอาจากไหนแม่งเล่นไม่เป็นเฉยไอ้เหี้ย อู้ แพ้อีกแล้ว พี่มาผมเล่นแมปอะไรเนี่ยแม่ง อะไรวะ แม่งพาผมเล่นแต่แมป จับต่อ
โอ้ยกู ไม่ไหวแล้วครับขอร้อง อย่าทำให้เขา
ไม่พี่อยากจะทำให้ผมโกว่าพอแหละอย่าทำให้ผมเกย์ตังผมจะหมดพี่กีตังผมจะหมด ไอ้สัตว์ตังกูหมดไอ้เหี้ย
เฮ้ย โอ้ย
เอ้าไอ้เหี้ยมันกูไอ้เหี้ยแม่ง
ไม่วางตัวก็
กูไม่
ไม่โก้ต้องวางตัวแล้วโก้ก็ต้องดูเผ่าเหมือนที่น้องเขาทำอ่ะเนี่ยซันโวเหี้ย
ดูยังไงอะเผากูไม่
กู
ดู
แพ้จนอยู่อันดับที่สุดกับสุดท้าย
เอาพี่ไม่บอกผมมามันดูไง
โก้เห็นด้านขวาไหม โก้เห็นด้านขวาไหม
ฮะ
ด้านขวา
เออเห็น
ด้านขวามันจะเป็นแผงใช่ไหมอันนั้นนะคือเผ่าหาตัวในเผ่านั้นๆมาเล่นให้ได้แล้วโก้จะชนะเช่นเก
ไอ้เหี้ยเผ่า
เผ่าเก
มึงมีเผ่าอะไรบ้างที่กูเกเนี่ยไอ้สัตว์เค้กซี่ก็ไม่มีตัวเหี้ยอะไรก็มีพอว่ะเกมหมา
เกมหมา
ขนาดกูตีคลิปกูยังแตกไอ้สัตว์เอ้ยกูจะตีคนรอดเหรอวะแม่ง
ไอ้เหี้ยกูหัวเราะตอนน้ำเต็มปาก แทบพุ่ง
ตายเลยงับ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 เจ้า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 
เนี่ยแล้วแต่ละเผ่าอ่ะที่มันบอกโก้สามารถกดค้างเพื่ออ่านได้เอ้ยกดหนึ่งทีเพื่ออ่านได้ว่าเผ่ามันสามารถทำอะไรได้แล้วโก้ก็ดูว่ามันเก่งไหมถ้ามันเก่งโก้ก็แค่หาตัวในเผ่ามันมาวางแค่นั้นเองยากไหม
โอ้ ยาก
ซันโวยังไม่แตกเลยโก้ดูยัง100
แม่งพูดเลย
คะแนนเต็ม
กูพี่พูดกับไอ้สนูพูดแบบนี้หันตูดมาซะนะ
ทำไมน้องยังทำได้อะทำไมเราทำไม่ได้ฮะทำไม
พี่พูดแบบนี้พี่หันตูดมาซะ นะ หันตูดให้ผมเลย
พี่เอาจริงๆจากใจนะพี่ก็ทำไม่ได้
อ้าวอะไร
จริงพี่ก็ทำไม่ได้เอ้ามึงวางตัวอะไรเนี่ยเอากูวางตัวอะไรเอาโก้
ของมาออกอยู่ไหนพี่เกดของมาออกอยู่ไหน
ของมันออกคืออะไรเอาโก้โก้กูตายไอ้
ไม่พี่ของมันเอาอยู่ไหนของอะของอะมันเอาอยู่ไหน
ของไหน
ของอะซื้อของอะ
อ๋อ มัน
ซื้อของอะ
เองฟังพี่นะมันซื้อของไม่ได้มันจะสุ่มเองต้องใช้ดวงทุกอย่างแม้กระทั่งตัวละครเองก็จะต้องสุ่มต้องสุ่ม
หมาแม่กูไม่มีดวงให้กูมีสี่หา
เอง เอง ก็ถึงบอกไงว่ามันอยู่ที่ดวงกับความฉลาดเท่านั้น
พี่บอกผมโง่เหรอพี่บอกผมโง่เหรอฮะ
เอง
พี่บอกผมโง่
เองต้องใช้ดวงกับความฉลาด
พี่พูดแบบนี้พี่อ่านสูตรมาดีกว่าพี่บอกผมโง่อะ
พี่ไม่ว่าเองโง่หรอกเองฉลาดเนาะ
ฉลาดตรงไหนพี่ด่าผมเมื่อกี้เนี่ย
โอเคเองโง่
อ้าวแม่งด่าผมอีกแล้ว
พี่บอกเองฉลาดเองบอกว่าเองไม่ฉลาดแล้วพี่บอกเองโง่ เองทำเหมือนซันโวดิเองดูซันโวยังไม่แพ้ใครเลยโก้ก็หาตัวละครที่มันเป็นเผ่าเดียวกันอ่ะเอามาวางไงแล้วโก้ก็สู้ให้ชนะแค่นั้นเอง
กูแตกอีกแล้ว
ครับหาเผ่าเดียวกันหาเผ่าเดียวกัน
อืม อืม
<laughs>
อืม
เองเจอเผ่ายังเจอเผ่ายังเจอเผ่าที่อยากเล่นยัง
อืม
มันมีเผ่าเยอะมีแบบสัตว์ป่าสัตว์เลื้อยคลานแล้วก็
อะไรสัตว์เลยอ่ะมันมาจากไหน อะไร กูวิกฤตพาผมเกย์วิกฤตแล้ว
จริงมันมีสัตว์ป่าสัตว์เลื้อยคลานแล้วก็เผ่าอะควาโดมี่
ยี่ อาคาลูมี่อาคาลูมี่คืออะไรอาคาลูมี่ คืออะไร
แล้วก็มีเผ่าอะไรวะเนี่ยทูเกอะไรสักอย่างเนี่ยที่เขามันจะบวก damage ให้พี่
เจ เจเจคืออะไรเจ ผมปวดหัวกับพี่ว่ะโอกาสที่
โก้รู้ไหมว่าคนที่แพ้ก่อนเป็นคนแรกอะต้องไปนั่งรอนะ
เอากูกัดกูออกเกมเลยสัตว์ พี่พูดแบบนี้พี่หันตูดมาดิ
<coughs> โก้วางแทงวางแคโก้วางแทงวาง
เนี่ย
carry ใช่ไหมแล้วโก้ก็หาเผ่าที่เก่งที่โก้สามารถหาได้ตอนเนี้ยมันจะสุ่มออกมาเผ่าอะไรก็ได้โก้ก็หยิบมาวางรวมผสมกันให้มันเป็นเผ่าขึ้นมาเพื่อให้มันเกิดพลังอันสูงสุดของเผ่านั้นอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจยัง
ไม่เข้าใจ
เอาง่ายๆคือสมมุติว่าโก้มีตัวเนี้ยก็คือโก้ก็มีไป
อ้าวกูพูดแบบนี้หันตูดมาซะ
ที่หมายถึงว่าถ้าเองมีตัวเนี้ยเองก็หามาเพิ่มเออเองขาดตัวไหนเองก็เอาตัวนั้นมาใส่สมมติโก้ขาดตัวนี้ใช่ไหมโก้ก็ใส่ตัวนั้นโก้ขาดตัวนั้นโก้ก็ใส่ตัวนี้อย่างเงี้ยเข้าใจยังโก้ชื่อ
พูดมากูงง
โก้กูแตก
กูงง
กูโดนตะโบฆ่าตาย
ใครตีกับผมใครตีกับผมแม่งกูตายไอ้สัสกูตายอีกแล้ว
โก้ดูซันโวซันโวซันโวอ่ะน้องไม่มีเผ่าอะไรเลยอ่ะน้องชนะเพราะงั้นโก้ต้องทำให้ได้โก้ค่อยๆเล่นเผ่าไปค่อยๆหาเผ่าไปมันมีเผ่าเยอะเผ่าแบบสฟิงค์
เป็นสุดก่อน เผาอะไรเผากระทิงอะไรอะไร
มันมีจริงๆมันมีเผ่าสฟิงค์เผ่า สุเก
เผาสุกี้โอ้ หัวว่าแม่งคิดแล้วปวดหัว
จะไม่ชวนพวกมาเล่นโหมดนี้แล้วน้องละมันทำให้ขำอ่ะ
เลิกเถอะ เราเลิกกันเถอะเราเลิกกันเถอะเราไม่เหมาะ
แต่ดูน้องดิน้องยังไม่แพ้สักตาเลย
โอ้พี่กิตพี่พูดแบบนี้พี่หันตูด
เองก็ดูดิเนี่ยน้องมันยังไม่แพ้สักตาจริงๆเองดูดิ
พี่ดูถูกผมจะเกย์พี่
ก็วางตัวอะไรก็วางตัวอะไรอ่ะแล้วทำไมไม่อัพกระดาน
ไม่รู้ ไม่รู้ทำยังไงทำยังไง
อัพยังไงยังไม่รู้อีกเหรอโอ้ยโก้
พี่ผมโง่ผมโง่โอ้ยอะไรวะแม่งต้องจะด่าพี่เนี่ย ชอบเกย์ผมนะเนี่ย
เองเห็น
มันอักกระดานอย่างนี้พี่ไม่บอกผมผมจะรู้หรอ
เองเห็น เองเห็นสายล่างที่เป็นคล้ายๆเหมือนแปดเหลี่ยมปะสีฟ้าที่มันจะเขียนว่าบวก4 EXP อ่ะแล้วใช้เงิน4บาทเองกดตรงนั้นอ่ะกดไปเรื่อยๆมันจะอัพกระดานยิ่งกระดานเลเวลเท่าไหร่เองก็จะวางตัวได้เท่านั้นกระดานเลเวล6วางได้6ตัวเออเข้าใจยัง
อ๋อผมกระดานเดียวห้า
เออเองก็จะวางได้5ตัวอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะยิ่งเลเวล
พี่ไม่บอกผมพี่เกย์พี่กินไม่บอก
บอกแล้วพี่บอกเองไปแล้วแต่เองไม่ฟังตอนแรกอ่ะพี่ก็บอกอยู่ว่าเออให้ระวางกระดานทำเผ่าสเก
ตามเขา
เฮ้ยโก้ชนะ โก้ชนะในครั้งแรกว่ะเย้โคตรเฟี้ยวทำได้ไงอ่ะ
ด่าผม
ครั้งแรกที่โก้ชนะถามจริงทำได้ไงอ่ะน้องรักโก้ป่ะ
โอ้อย่างนี้แม่งเอาสูตรมาดีกว่า
เล่น10ตาชนะอ่ะเดียว
โอ้พี่กิตพี่ด่าผมเนี่ยโอ้ขายจริงนะพี่กิตเนี่ยเขาชอบด่า
พี่ไม่ได้ด่าน้องพี่ให้ความแนะนำสุเก
สุเกอะไรสุเกสุเกคืออะไร
มันเป็นเผ่า
เริ่มแล้วพี่กิตเนี่ย
ไม่มันเป็นเผ่ามันเป็นเผ่าจริงอันนี้เรื่องจริงไม่ได้หรอกสุเกเป็นเผ่า
สุเกเป็นเผ่า
มันอยู่ข้างสุโกยเป็นเผ่าเดียวกัน
โอ้ดูไอ้ตันวูแม่งอะไรวะกูต้องเจออะไรวะชีวิตกูเนี่ย
ชีวิตกู เวลาตีกันมันสุ่มโก้มันสุ่มเวลาตีกันอ่ะมันสุ่มว่าเราจะได้เจอใครมันเลือกไม่ได้
ผมก็สู้เผ่าพันธุ์เลยพี่
อะไรนะครับ
ผมไร้ซึ่งเผ่าพันธุ์
ไรซึ่งมันถ้าเราไม่มีเผ่าอ่ะมันจะลำบากตรงที่ว่ามันจะสู้กับคนที่มีเผ่ายากเพราะว่ามันไม่มีความสามารถของเผ่ากำเนิดเนี่ยน้องรักนั่นแหละคือข้อเสียแต่ข้อดีก็คือถ้าเราเลือกตัว
ไม่จำเป็นพี่กิต
ไม่จำเป็น
ไม่สามารถจะเป็นอีกอะไรวะ
<laughs> อย่างชอบเลยโกเรา ก็เหลือเงิน0 บาทเอาเงินไปทำอะไรหมด
ซื้อตัว
ซื้อมาทำหาอะไรเยอะแยะกระดานวางได้แค่9ตัวสูงสุดซื้อหมดกระดานเลยเหรอ
กูแตะอีกแล้วกูเลิกเล่นได้ไหมเนี่ยกูเลิกเล่นได้ไหมเนี่ยกูเลิกเล่นได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ครับ
นี่มันออกได้พี่กินใครบอกออกไม่ได้กูไปเล่นก่อนมึงเจอกูไอ้สาว พอเข้าใจปุ๊บแม่งกูรู้เล่นเลยไอ้เนี่ย
กูรู้เลย
เดี๋ยวผมจะคิดต่อสดๆเขียนสดๆเลยนะ
มาดิจังหวะนี้ชนกันมาครับยอนใครจะเหนือกว่า
ไอ้เหี้ยกูไม่มีเวทแต่
และเรียบร้อยครับยอนเราชนะไปได้ยังไงครับเนี่ยโอ้โห
พี่กินผมทีมผมไม่มีเวทแต่แม่งเสือกเอาของเวทมาให้กูมึงออก
ของเวทบางชิ้นอ่ะมันสามารถใส่กับตัวธรรมดาได้มันไม่จำเป็นว่าของเวทต้องใส่กับตัวเวทเท่านั้น passive มันอะลองอ่านดูบางอันมันแบบว่าตัวเกย์
สวย วันที่ผมเอาตูดพี่ระวังตูดโบนะ พี่ตลกกันที่ผมเอาตูดเดียวตูดพี่โบนะพี่กิตพี่รู้ไหม
มาครับอุ้ย
เฮ้ยมองอยู่ที่
พี่น่าจะก้าวขึ้นสู่
ผมไปแล้ว
อันดับหนึ่ง
พี่พี่
ครับน้องรัก
พี่
ครับ
ผมไปแล้ว
ได้ครับน้องรักเจอกันครับเจอกันตอนเย็นครับโอ้แพ้ได้ยังไงโก้ สู้ๆน้องรักเป็นเกย์หรือเปล่า
ตัวเอรู้ด้วยตัวเอรู้อ้าว
ลองชนะครับตานี้ easy nice game น่าได้ที่หนึ่งแหละ
กูแตก
บอกแล้วเราโหดอ่ะจากตอนแรกอยู่อันดับท้ายตารางถ้าชนะนี่คือเกินไปนะจากท้ายตารางขึ้นมาหัวตารางโอ้ยเอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะมาดีมาดีเอ้ยมาดีว่ะมาข้างมาข้างมาข้าง
ไม่มีตัวเอกูแตกไอ้ยี่
มาข้างครับมาข้าง
ผมข้างเนี่ยตอนเนี้ยกูข้างผมข้างเลยแหละ
มาข้าง รับรองครับชนะเอ้ยอันดับหนึ่งเหลือแต้มแค่14เอ้าเหลือ14อย่างนี้แล้วผมได้อะไรมาของชิ้นสุดท้ายผมได้อะไรมาเอ้ยได้ก่อเขียวมาว่ะก่อกันเวท ให้ซีเหนียวเลย นี่ให้ยอนเฮ้ยก่อกันเวทให้ซีเหนียวตัวนี้โอเคเอเลยอย่างนี้หวานเจี๊ยบเอาชนะละ8ตัวเท่ากันชนะแน่นอนงานนี้ไม่รอด assassin มาครับ warp ตัวไปไหน นั่นเหมือนเดิม เหมือนเดิมอีหลอบเดิมเป๊ะๆเรียบร้อยล่วงไปเรียบร้อยปั๊บปั๊บปั๊บยิงยิงยิงไปม้าโดดอยู่ม้ายัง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 โดดอยู่โดดอยู่ม้ายังโดดอยู่ม้าเป็นอมตะอยู่เรียบร้อยเย้ พี่ได้ที่หนึ่งเรียบร้อยน้องรักของบรี ที่หนึ่ง easy ไอ ขอบคุณโก้มากที่ทำให้พี่ได้รู้ว่าเกย์